สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเนาะจ้า ช่วงนี้อยู่ออสเตรียกะฝนตกนะจ้า อากาศกะเริ่มเย็นลงแหน่ ตอนเช้าฝนตกมา ตอนบ่ายก็มีแดด จะประมาณนี้เนาะจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งพี่ก้าวแข่งฟุตบอลนะจ้า แล้วก็จะพาไปดูคอนเสิร์ตที่อยู่ในเมืองนะจ้า ไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนของเมืองที่ยุอยู่นะจ้า ตื่นมาช่วงเช้าๆ เฮากะกิจวัตรตอนเช้าช่วงนี้ก็สิเป็นคือพาจินกับกายาออกไปย่างเล่นเนาะจ้า ตรงนี้ก็สิเป็นท้องทุ่งนะคะทุกคน ก็จะมีต้นไม้ที่พี่น้องเห็นก็จะเป็นต้นแอปเปิล ต้นลูกแพร แล้วก็เพิ่นสิปลูกไร่ข้าวโพดนะจ้า พาจินกับกายาไปย่างมาแล้ว เฮากะปั่นจักรยานออกจากบ้านนะจ้า ประมาณ 2-3 นาทีนี่ล่ะจ้า ไปเบิ่งพี่ก้าวแข่งฟุตบอลนะจ้า ถ้าไผติดตามอยู่ก็สิเห็นว่าแต่ก่อนน้องก้าวสิเล่นอิหยังล่ะ แฮนด์บอลนะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เปลี่ยนจากแฮนด์บอลมาเล่นฟุตบอลคือเก่านะจ้า เพราะว่าแกมักเล่นฟุตบอลหลายกว่า ที่พี่น้องเห็นอยู่น่ะ เบอร์ 19 น่ะ เป็นน้องก้าวเนาะจ้า เล่นตำแหน่งอิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่ากองหลังเนาะจ้า รุ่นอายุ 14 ปี บ่เกิน 14 ปีนะจ้าพี่น้อง เล่นแข่งเสร็จแล้วเรียบร้อย เด็กเอเชียคนเดียวในทีมตัวใหญ่กว่าเด็กน้อยฝรั่งจ้าพี่น้อง แข่งเสร็จเรียบร้อยพี่น้องฮู้บ่ชนะเท่าใดต่อเท่าใด มื้อนี้ชนะ 13 ประตูต่อ 0 แม่จ้า เฮากะนั่งเบิ่งลูกแข่งกะจนว่าแล้วเนาะจ้า บรรยากาศก็สิมีแต่ภูเขาเนาะจ้าพี่น้อง อากาศดี บรรยากาศกะสุดยอดเนาะจ้า นั่งเบิ่งแข่งฟุตบอลอยู่กะมองแต่ภูเขาพุ้นละจ้า หลังจากแข่งเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้า ยุกะถ่าบอกน้องก้าวว่า เดี๋ยวมื้อนี้ไปกินข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้า ก้าวกะไปกับหมู่อาบน้ำแต่งตัวอยู่ในห้องแต่งตัวนักกีฬาเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนยุกะปั่นจักรยานมาบ้านแล้วก็ไปกินข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้า ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมนะจ้า ลูกๆจะเปิดเทอมกันประมาณวันที่ 12 เดือนกันยาเนาะจ้า คุณพ่อบ้านก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงาน หยุด 2 เดือนเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นเมนูเก่าที่พ่อปู่แม่ย่าเฮ็ด เมนูนี้เฮ็ดบ่อยมากๆเนาะจ้า เพราะเป็น ก็สิคือตำบักหุ่งบ้านเฮาประมาณนี้ล่ะจ้า เป็นเมนูขึ้นชื่อของรัฐที่ยุอยู่ ชื่อว่ารัฐฟอราอาแบร์กนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นมันฝรั่ง กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะจ้า เฮาก็กลับมาบ้าน ยุก็สิเอาพวกขยะเนาะจ้า พวกเศษผัก เปลือกคงเปลือกไข่ หรือว่าขยะไบโอนะจ้าพี่น้อง ไปถิ่มในหลังบ้าน ยุจะมีอันถังขยะสำหรับเศษผักเศษหยังเนาะจ้า เฮาก็สิเอาไปถิ่มตรงนั้นไว้ถ้าเป็นปุ๋ยเนาะจ้า ยุก็มาเบิ่งองุ่นมันกะ บางพวงมันก็งามพอตัดแล้วเนาะจ้า ยุว่าสิตัดไปไว้ตรงหิ้งพระเนาะจ้า ไปไหว้พระเนาะพี่น้อง ก็เลือกเอาพวงสวยๆเนาะจ้า ส่วนบางพวงที่เขาสุกคักก็สิมีพวกผึ้งพวกแมลงวันมาตอมมาเจาะกินเนาะจ้า บางเทื่อเฮาก็กินบ่ทันผึ้งนะจ้าพี่น้อง อากาศดีคักจ้า องุ่นอยู่ออสเตรียนะจ้า ยุคิดว่าแทบจะมีทุกบ้านที่ปลูกองุ่นนะจ้า บางบ้านเพิ่นก็ปลูกเป็นแบบ เครือให้เลื้อยไปนำข้างๆ บ้านเนาะจ้า คือถึงเวลาก็บ่อึดกินเลยล่ะจ้า บางคนก็ว่า เออ คือบ่คงบ่ขาย หรือว่าให้เพื่อนบ้านไป เพื่อนบ้านอยู่แทบทุกบ้านจะปลูกองุ่นจ้าพี่น้อง ปลูกง่ายแล้วก็บ่ต้องบำรุงรักษาหยังยาก ให้ผลผลิตออกทุกปีเนาะจ้า แล้วก็ปลูกแค่ครั้งเดียว ปีต่อมาเขาก็ออกลูกออกผลต่อๆ ไปเนาะจ้า แทบจะบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงหรือว่าอิหยังเลยเนาะจ้าพี่น้อง ช่วงบ่ายมาแดดออกเนาะจ้า บ่ายๆ มาแดดออกเนาะ อยู่มีนัดกับเพื่อนสาวแม่ของน้องโดราเนาะจ้า อยู่ก็เก็บผักในสวนนั่นล่ะจ้าพี่น้อง เฮาสิไปกินขนมจีนกันเนาะจ้า ก็ปั่นจักรยานมาบ่ถึง 5 นาทีดอกจ้า เพราะว่าอยู่ในเมืองเดียวกัน เพียงแต่อยู่คนละซอยเนาะจ้า มาถึงอยู่ก็จอดจักรยานไว้บ้านเพิ่นเนาะจ้า บ้านน้องเพิ่นก็อยู่ชั้นสูงที่สุดแล้วจ้าพี่น้อง ชั้น 4 จ้า ฝรั่งน้อยก็ย่างนำหน้าแม่มาเนาะจ้า นี่ก็น้ำเฮลบลูบอยแบบบ้านๆ ของเฮานะจ้า อันนี้ก็สิเป็นน้ำยาขนมจีน ลูกชิ้นตีนไก่ น่ากินมากๆ จ้าพี่น้อง เบิ่งสีสันนะจ้า เฮาก็สิมากินขนมจีนตีนไก่กันเนาะจ้า น้ำยากะทิเข้มข้นมากๆ เนาะจ้า อันดับแรกเฮาก็ต้องทำการชิมรสชาติก่อนเนาะจ้า แซ่บแฮงจ้าพี่น้อง ส่วนฝั่งนั้นน้องแอนก็กำลังลวกผักบุ้งเนาะจ้า นางไปได้ผักบุ้งมาจากร้านจีน ส่วนอยู่ก็เก็บพวกกะหล่ำปี ผักโหระพงระพา หรือว่าผักแมงลัก ใบแมงลักเนาะจ้า มาสมทบกัน อยู่นี่ตีนไก่บ่มีขายเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาอยากได้อยากซื้อ เฮาก็ต้องไปร้านเอเชียที่อยู่เคยพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้า เฮาสิหาซื้อได้ตามร้านแบบนั้นเนาะจ้า แต่ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้หาซื้อได้ยากมาก หรือว่าบ่ค่อยมี เพราะว่าอยู่ไปซื้ออยู่บ่เห็นเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านแม่น้องโดรานะคะทุกคน เฮาก็เตรียมผัก ซอยผัก นี่ก็เป็นผักที่เฮาจะกินคู่กันกับขนมจีนนะจ๊ะ ถั่วก็มาจากสวนที่ของอยู่นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็ผักต่างๆ กะหล่ำปีก็สดๆ จากสวนเลยนะคะ ได้เวลาเฮาก็มากินกันเนาะจ้ะ ฝรั่งน้อยนางก็นั่งประจำโต๊ะถ่ากินแล้วเนาะจ้ะ หน้าตาน้ำยาของเฮาก็สิ โอ้ย แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นก็ทำมือเอง ตีนไก่นะก็ไปซื้อเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็กินแบบเหมือนอยู่บ้านเฮาเลยเนาะจ้ะ อย่างที่อยู่เคยบอกพี่น้องเนาะจ้ะ ผู้หญิงไทยที่มาอยู่ต่างแดนนี่เก่งทุกคนนะจ้ะ จากที่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นก็ได้เฮ็ดเองกินเองทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง ไปซื้อเขาเข้าร้านอาหารทีก็แพงเนาะจ้ะ ค่ากับข้าวที่เฮาไปจ่ายร้านอาหาร เวลาเฮาไปกินข้างนอกนี่ ซื้อกับข้าวมาเฮ็ดกินในครอบครัวได้เป็นอาทิตย์เลยเด้อจ้ะ สำหรับอยู่ อยู่เป็นคนบ่ซีเรียสในการกินอาหารไทยเนาะจ้ะพี่น้อง มีก็กิน บ่มีเฮาก็ปรับแต่งปรุงเฮ็ดกินเอาเนาะจ้ะ บ่ได้ว่าต้องแบบไทยเป๊ะๆ แต่ถามว่ามักอาหารไทยบ่ อาหารไทยมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วเนาะจ้ะ เพียงแต่ว่าเฮามาอยู่ในต่างแดน บางทีวัตถุดิบอันนั้นก็บ่มี อันนี้ก็บ่มี เฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนตามวัตถุดิบ และปรับเปลี่ยนตามราคาข้าวของ บางเทื่อของที่เฮากินอาหารไทยมัน เป็นของนำเข้า มันก็ราคาสูง ราคาแพงกว่าวัตถุดิบสิ่งของปกติที่อยู่ในออสเตรียเนาะจ้า ถามว่าอยู่เมืองนอกลำบากบ่ มันก็บ่ลำบากดอกจ้า การใช้ชีวิตการกิน เพียงแต่เฮารู้จักดัดแปลง รู้จักปรับปรุง หรือว่าเปลี่ยนแปลงซิกแซกเอาประมาณนี้ล่ะจ้า มันก็เหมือนการใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยธรรมดานี่ล่ะจ้าพี่น้อง ถึงเวลาเฮาก็กลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนาะจ้า มันสิลำบากตอนเฮาไปเรียนภาษา ตอนมาใหม่ๆ ที่เฮาบ่ได้ภาษา มันจะเหมือนแบบว่าคือเฮาเป็นใบ้เป็นนั่น การสื่อสาร เพราะว่าอยู่ประเทศออสเตรียการสื่อสารเพิ่นจะใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาแม่เนาะจ้า บ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษ เฮาต้องเรียนตามคอร์สที่กฎหมายเขากำหนดเด้อจ้า จบหลักสูตรนั้นหลักสูตรนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้า กินขนมจีนเสร็จแล้วเรียบร้อย ช่วงแลงอยู่ในเมืองมีคอนเสิร์ตเนาะจ้า พี่น้องเห็นบ่จ้า คนส่วนใหญ่จะใช้จักรยานนะจ้าพี่น้อง เบิ่งบ่เห็นมีมอเตอร์ไซค์จอดเลย ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเป็นมอเตอร์ไซค์แทนบ่จ้า แต่อยู่นี่คนสิเดินทางมาแบบนี้ก็สิด้วยรถจักรยาน ฝรั่งน้อยก็เต้นใหญ่เลยจ้า เฮาก็มีคอนเสิร์ตอยู่ในเมืองตรงโบสถ์ที่อยู่ เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูๆ นะจ้า ก็เป็นมินิคอนเสิร์ตธรรมดาช่วงหน้าร้อนก็สิประมาณนี้เนาะจ้า แล้วก็ผู้คนก็สิออกมาสนุกสนานกันใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง ก็สิมีวงดนตรี มีเครื่องดื่มไว้บริการจำหน่ายเนาะจ้า เฮาก็อยู่คอนเสิร์ตประมาณ 4-5 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่านี่ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วเฮาก็สิกลับบ้านเนาะจ้า ช่วงหน้าร้อนคนก็จะพาลูกพาเต้าออกมาประมาณนี้ล่ะจ้า พอคอนเสิร์ตจบเฮาก็ย่างกลับบ้านเนาะจ้า บรรยากาศตอนกลางคืนก็สิแบบนี้เนาะจ้า มีไฟส่องสว่าง หลอดไฟก็หลอดไฟธรรมดาจ้าพี่น้อง ผู้คนก็สิเดินกันไป ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟ 4 ทุ่มแล้วคนก็สิมาถ่าขึ้นรถไฟเนาะจ้า การเดินทางก็สิใช้ขนส่งสาธารณะซะส่วนใหญ่ มาฮอดบ้านแล้วก็อาบน้ำล้างหน้า ยุจะล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าของ The Best ก่อนเข้านอนเนาะจ้า ตัวนี้เขาจะมีสารระงับฆ่าเชื้อสิว ซอยกระชับรูขุมขนให้หน้าขาวใสบ่แห้งตึงเนาะจ้า จะเป็นสิวเสี้ยน สิวฮอร์โมน สิวอักเสบ สิวแพ้แมสเนาะจ้า ล้างหน้าแล้วแล้วก็ลงบำรุงด้วยไนท์ครีมต่อไปเนาะจ้า